หนูหว่านถึงร่องไหนหนู ยังไม่ได้คุย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SARAGASET นะครับวันนี้ก็ กลางเดือนเมษายนนะครับประมาณวันที่10วันนี้วันที่13นะครับ13เมษายนนะครับ วันนี้จะทำการหว่านข้าวนะครับเป็นหว่านข้าวแห้งนะครับ ก็ถึงฤดูกาลนะครับ เพาะปลูกนะครับสำหรับภาคอีสานนะครับ จะ ใช้วิธีการหว่านข้าวแห้งนะครับเป็นวิธีการที่ง่ายสะดวกและก็ รวดเร็วนะครับประหยัดต้นทุนนะครับในการทำนานะครับ อันนี้ก็จะเป็น นานะครับที่ ไถ ไว้2รอบแล้วนะครับ ก็จะถึงรอบ การหว่านนะครับ เวลาไถก็ไถ2รอบนาแปลงนี้จะเป็นแปลงที่บุกเบิกใหม่นะครับเดิมทีเป็น สวนยางนะครับสวนยาง ผมก็โค่นทิ้งนะครับเพราะว่าน้ำมันท่วมแล้วต้นยางมันไม่สมบูรณ์นะครับ ก็เลยทำการตัดทิ้งนะครับ ส่วนวิธีการ คัดพันธุ์ข้าวเปลือกนะครับผมก็จะใช้วิธีการ ใช้เครื่องนะครับเครื่องร่อนทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับ1 step นะครับ ผมจะทำการ ทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับ2 step นะครับ step แรกก็คือใช้เครื่องร่อนนะครับร่อนข้าวเปลือกนะครับเครื่องทำความสะอาดนะครับ หรือเครื่องฝัดข้าวบ้านเราเนี่ยนะครับ ตัวเครื่องนะครับก็ จะทำการ แยก เมล็ดหญ้ากับเมล็ดข้าวนะครับออกจากกันนะครับแล้วก็ เศษกิ่งไม้และดอกหญ้านะครับ ที่เป็นขนาดใหญ่ๆนะครับ ออกจากข้าวนะครับ ส่วน step ที่2นะครับก็จะใช้ เป็นน้ำนะครับ ก็จะนำข้าวเปลือกที่ผ่านการ ร่อนจากเครื่องแล้วนะครับ มาทำการ แช่น้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อจะแยกเมล็ดลีบนะครับ เมล็ดที่ลอยน้ำก็จะตักทิ้งนะครับส่วนเมล็ด ที่จมน้ำก็จะเอามาหว่านนะครับ ตัวนี้จะเป็นนาข้าวเจ้านะครับเป็นข้าว เจ้ากข105นะครับ ข้าวเจ้ากลางนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้18 ไร่นะครับ18 ไร่ผมก็ ตัดออกไป3 ไร่นะครับปลูกยูคาลิปตัสนะครับตรงนี้น้ำจะท่วม บ่อยนะครับตรงนี้ ก็เลยปลูกยูคาลิปตัสเมื่อปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็กำลัง ขึ้นมางามนะครับตัวนี้จะเป็นทำนาข้าวเหนียวนะครับ ทำนาข้าวเหนียว อันนี้ก็เป็นร่องรอยของยูคาลิปตัสนะครับที่ตัดขายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับปลูก ริมคันนานะครับ ใครมีพื้นที่ใช้สอย เหลือนะครับ จากการทำนานะครับก็ปลูกยูคาลิปตัสนะครับเป็นโบนัสนะครับได้นะครับ5 ปีก็ได้เงิน10,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ก็จะทำนาข้าวเจ้านะครับเพราะว่า ภรรยากับลูกชาย กินข้าวเจ้านะครับ ส่วนผมกับพ่อแม่แล้วก็ลูกสาวนะครับก็จะทานข้าวเหนียวนะครับเป็นหลัก ขึ้นว่านเทิงคันนาให้มันทั่วเลย จับคันนาไว้ ว่านเป็นเด้อลงกลาง ว่านหนาๆ
ปลูกหมดเป็นสวน
นั่นแหละ
มันก็จำได้อยู่
หว่านไปโลดให้มันคุมหญ้า หนูหว่านถึงร่องไหนหนู ยังไม่ได้คุย หว่านไปเสร็จนาข้าวเจ้านะครับ พักกินข้าวนะครับ
น้ำล้างมือ
หมด 5 ไร่นะครับ หมดข้าวปลูกไป 4 กระสอบปุ๋ยนะครับ ก็ถือว่าประหยัดพันธุ์ข้าวปลูกไปเยอะอยู่นะครับ การหว่านนาข้าวแห้งนะครับ
หว่านข้าวนาแห้ง
ทำนากินเองนะครับ ปลูกข้าวกินเองนะครับ ก็ ปลอดสารนะครับ
หนูเห็นน้ำพริกไหมลูก
สีเองนะครับ
ใส่ขาเลย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง SARAGASET นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ส่วนเครื่องคัดข้าวนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเครื่องคัดข้าว อีกคลิปหนึ่งนะครับ จะเป็นการรีวิวของตัวเครื่องนะครับ เครื่องนั้นซื้อมา 9,000 บาทนะครับ 9,000 ทอน 10 บาทนะครับ 8,990 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ ก็ถือว่าใช้ในครัวเรือนนะครับ ก็เหมาะดีนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ